ปีใหม่นะครับ 2568 อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็เป้าเราปีนี้ก็จริงๆยังเป็นแผนงานเดิมนะครับ แต่ว่าเป้าเนี่ยเราพยายามจะเพิ่มจำนวนนะฮะทั้งตัวสตาร์ทอัพ ตัวบริษัทเอกชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้สูงขึ้น keyword ใหญ่จริงๆเนี่ยคือการที่อุทยานวิทยาศาสตร์จะเข้าไปช่วยเหลือ กับระเบียงเศรษฐกิจครับ ดังนั้นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษที่ถูกตั้งขึ้นโดยครม.เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะ ในภาคเหนือเองจังหวัดเชียงใหม่ เชียงรายลำพูนลำปาง ทั้ง 4 จังหวัดเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับแล้วก็มีมูลค่าที่สูงขึ้นนำลงไปเพื่อให้เอกชนได้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ ตัวสตาร์ทอัพ ปีนี้ถ้าเป็นระดับเล็กๆเนี่ยนะฮะน่าจะมีเพิ่มขึ้นประมาณ 40 รายนะครับ ถ้าเป็นระดับใหญ่ขึ้นเนี่ยเราพยายามจะให้เข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ครบจำนวนก็คือ 12 รายนะครับ อาจจะเข้าตลาด MAI ก่อน แล้วก็จะเข้าตลาดเซ็ตภายในอีก 3 ปี เดี๋ยวอีก 3 ปีมาดูผลกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ถ้าเป็นระดับเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้เราพยายามจะทำให้เม็ดเงินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันพยายาม ไปในห้วงของ medical ก็คือทางการแพทย์ wellness healthcare เพิ่มมากขึ้นนะครับ สอดคล้องกับตัวจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในบริเวณที่อยู่ในจังหวัดเรานะฮะ มีทั้งนักกีฬาจากต่างประเทศต่างๆนะฮะผู้สูงอายุนะครับซึ่งคนเหล่านี้ต้องการแบบ healthcare แล้วก็ wellness ที่ดีมากๆนะฮะก็พยายามจะเอา tech เนี่ยเข้าไปเซิร์ฟเขาทั้งในรูปแบบของ Product แล้วก็ Service ครับ ทีนี้งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในวันนี้นะฮะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับ มีการให้ทุนมาเพื่อที่เกิดโครงการ เราพยายามจะเอานักวิจัยนะฮะก็คืออาจารย์ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดธุรกิจได้นะครับการเกิดธุรกิจไม่ว่าจะเป็น สินค้าหรือบริการ scope มาในเรื่องนี้มันจะเป็นเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ medical devices นะฮะ ตัวพวกนี้เนี่ยณวันนี้ครับเราพยายามใช้กลไกที่ดำเนินการมาและเรียบร้อย ในอุทยานเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะเอามา tailor-made ใช้แบบเฉพาะเจาะจง เพราะเรารู้ว่า มันทั้งนานนะฮะมันทั้งแพงและมันต้องการ ผมใช้คำว่า endorse หรือ มีคนที่คุ้มกฎเนี่ย ค่อนข้างเยอะถ้าเป็นในเรื่องการแพทย์นะครับทั้งในเรื่องมาตรฐานในเรื่องการตลาดผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมีจำนวนมากมากกว่าปกติ มากกว่าสินค้าประเภทอื่นนะครับเราก็พยายามจะใช้ network ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิด ผลงานอย่างเร็วที่สุดนะฮะ ย่นย่อเวลาครับโดยการทำแบบคู่ขนานไม่ว่า activity ใดก็ตามเนี่ยทำแบบคู่ขนาน อีกประมาณ 3-4 ปีข้างหน้าจากจุดเริ่มต้นในปีที่ผ่านมาและดำเนินการในปีนี้ต่อเนี่ยฮะ คิดว่าภายในปี 70 เนี่ยน่าจะเห็นของที่เกิดจากฝีมือคนไทยครับ ในโรงพยาบาล ในศูนย์อนามัยนะฮะในคลินิกนะครับแทนการนำเข้า medical device ที่มาจากต่างประเทศนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศเรานะครับจริงๆเป้าหมายไปถึงปี 70 นะครับวางแผนระยะยาวจะต้องมี 60 ตัวณปัจจุบันน่าจะได้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับ20 กว่า 30 นะครับ เป้าจริงๆเนี่ย เดี๋ยวตอนบ่มเพาะมันจะมีความชันขึ้นมาฮะ ปีนี้ 68 69 น่าจะ catch up ได้แล้วก็น่าจะถึงเป้าในปี 70 ครับ จริงๆกระบวนการ มันลงไปล้วงตั้งแต่ระดับเด็กเล็กนะครับก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยก็คือโครงการ Build เสร็จปุ๊บต่อก็คือ Base Camp 24 และ Base Camp 24 ก็เซ็น MOU กับเซ็ต นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็มันจะทำให้ขนาดของธุรกิจนะฮะมันโตมากกว่า 300 ขึ้นไปเป็นหลักพันล้านได้ถ้าสามารถเข้า กระดานตลาดหลักทรัพย์ได้ก็คือได้เม็ดเงินมากขึ้นอ่างแก้วโฮลดิ้งเป็นข้อต่อครับ คือในการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องปั้น ให้มีขนาดใหญ่เพียงพอให้มี ผมมักจะใช้คำว่าเซ็กซี่เนาะนะฮะเซ็กซี่แปลว่ามันมีคนมาลงทุนเรียบร้อยแล้วมันมีตลาดเรียบร้อยแล้ว เวลาคนจะมาลงทุนเพิ่มเติมในซีรีส์ที่โตใหญ่มากขึ้น20 ล้าน50 ล้าน100 ล้านเนี่ยเขาจะดูผลผลิต นะครับหรือผลประกอบการพอมันเซ็กซี่ปุ๊บอ่างแก้วโฮลดิ้งเนี่ยก็คือสามารถปั้นก้อน ให้บริษัทใหญ่หรือนักลงทุนรายใหญ่หรือแม้แต่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเห็นผลประกอบการได้เขาถึงจะมา adopt แล้วก็สามารถไต่ต่อได้ครับถ้าอ่างแก้วโฮลดิ้งก็ถูกดีไซน์ไว้1ใน 5วัตถุประสงค์เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะฮะคืออ่างแก้วโฮลดิ้ง มีสิทธิ์ ที่จะ ขายแชร์ ขาย equity ที่อยู่ในนั้นนะฮะแต่โดยปกติแล้วเราคิดว่าจะไม่ นะครับ ก็จะเข้าไปแล้วก็เวลา consolidate profit ทั้งหลายนะฮะก็จะได้รับเงิน dividend ได้รับเงิน consolidate กลับมาแล้วก็รวมยอดกันเข้ามาเนี่ยอ่างแก้วโฮลดิ้งก็จะเอาเงินก้อนเนี่ยฮะไปลงทุนกับบริษัทอื่นที่จะกลายเป็นบริษัทลูกต่อไป นะครับอันนี้เป็นแผน ระยะประมาณ10 ปีครับ แต่ถ้าธุรกิจมันเจริญเติบโตได้อาจจะมีการเปลี่ยนแผนหรือวิธีการดำเนินงานของโฮลดิ้งอีกรอบหนึ่งครับ ครับผมประมาณนี้ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ